มื้อนี้ลำไยมีเมนูมานำเสนอพี่น้อง ได้ผักกันจองหรือว่าผักพายเนาะค่ะ ผักพายบ้านลำไยเอิ้นเนาะ นี่ เมนูนี้ก็เห็นในตอๆ เนาะค่ะ เห็นเพิ่นเอามาเฮ็ดเนาะ คิดอยากค่ะ ว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าน้ำพริกผักก้านจองเนาะค่ะ เป็นของอาหารภาคเหนือเนาะค่ะ เพิ่นว่าเนาะ ก็เว้าตามเพิ่นค่ะ เห็นในตอๆ ก็เลยเอามาลองเฮ็ดค่ะ เฮ็ดก็เฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้อง จี่พริกค่ะ เฮามักเผ็ดก็ใส่หลาย เฮาบ่มักก็บ่ต้องใส่หลายเนาะค่ะพี่น้อง นี่ ลำไยก็เสียบ แล้วก็เอาผักกันจองค่ะ เอาไปล้างเนาะ ผักพายเฮาไปล้าง ไปล้างแล้วก็มาย่างให้มันหอมๆ ให้มันสุกๆ เพิ่นว่านี่ สุกแล้วก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้อง นี่ จี่พริกอ่อนๆ เนาะค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ จี่พริกจี่หอมเนาะค่ะ สุกแล้วเฮาก็สิมาเตรียมการลงครกไปเลย นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเปิดครัวลำไยอีกแล้ว เพราะว่าละห่างหายจากการเฮ็ดอาหารมาดนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นรอบจักเดือนก็บ่ฮู้ค่ะ ที่เฮ็ดคลิปทำอาหารลงเนาะค่ะ อันนี้ค่ะ สิพามาเฮ็ดน้ำพริกผักก้านจองเนาะค่ะ เฮาถาด เขาเอิ้นถาดอีหยังล่ะ <laughs> เห็นเขาเฮ็ดก็อยากเฮ็ดพี่น้อง คิดว่ามันน่าจะง่าย มันคือสิบ่ยากเนาะค่ะ ได้ผักกันจองมาก็สิมาทำน้ำพริกผักกันจองสู่พี่สู่น้องเบิ่งค่ะ ถาดการตลาด โอ้ยหนอ ห่ามึงเอ้ย คิดหน้าคิดหลังคิดดนกะดอ ก็สิมาตำๆ กล้องอาจจะสั่นแหน่เด้อจักหน่อยจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ เพราะว่าเอาขาตั้งกล้องตั้งไว้ในแคร่เนาะค่ะ มันสั่นพี่น้อง นั่น ก็สิสั่นแหน่จักหน่อย ก็ขออภัยในกล้องสั่นกล้องหยังเนาะค่ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปลงก็หาคลิปลง อนามัยอย่าเข้าข่อยเด้อ บังหันเด้อ <laughs> เพราะว่าเฮ็ดกินเองค่ะ ทำเองกินเองเนาะค่ะ บ่ได้ไปให้ผู้ใดกินเนาะค่ะ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เชื้อโรคบ่ตื่นดอก <laughs> ตื่นบ่ทันดอก <laughs> นี่ เฮาได้มาแล้ว บางคนเพิ่นอาจจะบ่สับบ่หั่นเนาะค่ะ แต่ว่าลำไยเอามาสับแหน่จักหน่อยค่ะ มันยาวโพดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เสร็จแล้วเราก็มาโขลกๆๆ มาตำๆๆๆ ให้มันเนียนเข้ากันกับพริกกับหอมเนาะค่ะ หรือผู้ใดสิจี่กระเทียมใส่ก็ได้เด้อค่ะ นี่ ก็สิโขลกไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้เพิ่นเนียนๆ เนาะพี่น้องเนาะ ให้เข้าพริกเข้าเกลือค่ะ นั่น อนามัยอย่าเข้าข่อยเด้อ เพราะว่าเฮ็ดกินเองเนาะค่ะ เฮ็ดกินบ่ได้ไปให้ผู้ใดกินเนาะค่ะ อันนี้มาเห็นเขาเฮ็ดในตอๆ เนาะค่ะ ก็เลยเอามาลองทำเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บค่ะ นี่ล่ะค่ะ ไปไสอีกล่ะบัดนี้อีนางอันนี้ โอ้ ไปปรุง ปรุงก็ปรุงง่ายๆ ค่ะ ใส่ ผงนัวเนาะค่ะ ผงนัว แล้วก็ปลาร้าพันปีของแม่เฮาเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ใส่ต่อนจักหน่อย ต่อนก็มือจกแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่ากินเองค่ะ <laughs> เลือกต่อนเนาะค่ะ ไว้จ้ำเนาะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะค่ะ เลือกหาต่อนซิมพร้อม ว่าจะสินัวเลิกคัก <laughs> อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ของแซ่บ ของแซ่บอยู่นำผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิไปหาเด็ดเอาผัก ผักชี ผักล้อมบ่เพิ่นเอิ้น แต่ว่าทางบ้านลำไยเอิ้นผักชีเนาะ ผักชีหอมค่ะ ก็ปลูกไว้เองค่ะ บ่ได้หลายดอกค่ะ ปลูกไว้ใส่กินเองนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ในน้ำพริกของเราเนาะค่ะ เสียงก็สิแหบๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง เพิ่งตื่นแล้วก็มาพากย์เสียงค่ะ นี่พี่น้อง คนคุลัวคุลัวคุลัวเข้ากันให้มันเข้ากันค่ะ เสร็จแล้ว ถามว่ารสชาติเป็นจั่งใด ออกขมนิดๆ แต่ก็อร่อยค่ะ แซ่บอยู่พี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดกินอยู่ค่ะ พอจ้ำล่อข้าวกินแต่ละมื้ออยู่ค่ะ แซ่บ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  ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่น้ำพริกผักก้านจอง